บรรยากาศ ยามมื้อแลงพี่น้องกลางค่ำกลางคืนตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มกว่าๆเนาะ หลังจากที่ตะเวนตกดินก็คือมืดตึบเลยบัดทีนี้ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเฮือนเด้อเนาะ กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สบายดีสบายดีตอนค่ำเด้อทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ เฮือนก็คือลีนี่แหละแนมขึ้นไปนะเป้ย แนมหาจนบ่อยากเห็นนี่อันนี้สิเป็นหมออูปลาซิวพี่น้องซอนอู กำลังผดใส่ผักขะแยงหอมๆได้มาน้อยหนึ่งเนาะ ข้อยน่ะอยากกินหมกปลาซิวหรือว่าหมกปลาเข็งใส่ผักขะแยงหอมๆคือสิแซ่บว่ะ ก็เลยชวนกันไปหาสอนได้ทั้งกุ้งทั้งซิวมื้อนี้กุ้งเฮาก็ได้ก้อยหนึ่งหั่นแหละเนาะ ได้หลายเติบอยู่ก็สมผลตกฟ้า อืม ผลผ่ามัน มื้อก่อนเฮาไปสอนแดดๆนะก็ถือ ก้อยแต่ว่า บ่อยากให้กินดิบก็คือเฮาสิคั่วสุกเบิดเลยเนาะ ก้อยและตำจักหน่อยนะ พอดี เอาก้านกล้วยตำพอ ให้อันแหลมๆมันออกบ่ซั้นมันแทงปาก ไม่ใช่จอ
ใส่พริกหน่อย อยากมักน้อยๆยาวๆ มันแก่แล้วบาดนี้เดี๋ยวไปหาอ่อน จะพินหาแก่เนี่ย
เรียบร้อยคั่วซะก่อนให้มันสุกเนาะนี่อีแม่กำลังสิหมกปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งลงลีเนาะอันนี้เขาเจ้าแบ่ง
สิสุมอันนั้นก็สุมขี้เมา
สวมขี้หม้อ อันนี้สูตรเมียรุ่นเพิ่นหมกใส่ผักขะแยงแต่ว่าซ้อนน่ะอยากเฮ็ดอีกสูตรหนึ่งก็คือแบบว่าเฮาตำมักเผ็ด
อืมที่ไปสุดมา
แล้วก็ใส่อันหัวผักบัวอิหยังหั้นนะ
กันยังลงไปค่ะ
ตำหัวสิงไคแต่อีแม่เราใส่แบบซอยเนาะอันนี้สูตรแบบบ้านๆ นี่อันนี้ขัวกุ้งเฮา ก้อยแล้วก็เอามาขัวซ้อนหามักๆพี่น้องแซ่บได้ กินดิบนี่มันสภาพแวดล้อมบ่เหมาะกับการกินดิบเนาะเพื่อสุขภาพเอาสุกไว้ก่อนดีกว่า นี่สิเป็น อูปลาซิวจ้ะ อืม แต่กี้ว่าสิหมกแต่ว่ามันน้อยเดียวก็เลยอูเอาเนาะ อันนี้ใส่มะเผ็ดดิบใส่ หัวผักบัวหอมๆพี่น้อง นี่ สิเป็นก้อยกุ้งแบบขัวจ้าสุกเรียบร้อย
เอาแน่ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวเรียบร้อยพี่น้องเมนูอาหารแลงมื้อนี้ก็คือก้อยกุ้งกับอูปลาซิวมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเนาะ มาเด้อจ้ากินข้าวแลงนำกันพี่น้องมื้อนี้ลุงเลินพร้อมครอบครัวเฮ้ เที่ยงนะคือจังหวัดน้อยๆอันคนซ้ำนี่ก็ว่าอย่าคือเต็ม
สบายดีครับจ้า หมดมาไล่นี่ก็คือเก่า
บัดคนมาเบิดตระกูลบัดยังหับได้อยู่ได้ซะนะ
ได้คือเก่าเก็บ
ของยัดกันเขาเนาะได้ก็
อืมบัดนั่งหาหกเที่ยงก็ก็นั่งได้อยู่บัดเบิ่งนั่งซ้ำนี่คือจังหวัดเต็มเต็ม
มันหนังแถวนี้
มึงบ่เห็นบ่รถเมล์ลาวตะกี้
<laughs>
กูมาเรียง
ซุมื้อก็คือกันได้ลุง
มันจะมียังเหรอ
นี่คือกินยังไม่พักเลย บ้า
รถน่ะคันเดียวน่ะก็แย่แย่กับบ่แห้งครับ บัดคันนึงมาฮอด กลางทางก็ตาย ยัดก็คือคันเดียวน่ะก็เบิดคือเก่า
ขึ้นเบิร์คือเก่า
ผู้เฒ่าจักสิตายใช่แล้วคือว่า
ขนาดครัวยังไหลกันทั้งลุมมาเลยเด้
คือเล่นรถเมล์ห้างอันขนาดเรื่องเรื่องตะกี้เนาะเทียบบักช่องคันเดียวนะ มันตายกลางทางนะโอ
รถ้เราได้บ่ให้ว่าหับ
ย
บ่มีขีดจำกัดเลย เบะยังได้ขึ้น
คุยหน่อยก็เอาคืน
ลบ คนบ่มาทะลกเนาะเขาหัวขวัญ
คิวคิวไฟใหม่อะนะบ่
มันไม่ต้อง
ลกอ่ะ
ไม่มีหีบ
มันลายสั้นมันลายสั้นอยู่
ไฟออนอืม อืมมันไหลนะมันเห็นเลย
มันใหม่อะนะมัน
น่าสิปนตัวลูกน้อยมื้อนั้นมื้อนี้เจ็ดรอบเจ็ดหลุมจนตายเบิด
อืม ตัวแล้วเขาเย็นอ่ะ
พี่
ลุง อันนะเอามาปิ้งกิน
ลงมา
จะอยากคนบ่
ยัง
คันเจ้าได้มาหลายๆนะเฮาสิเฮ็ดอันไหนสู่กิน
เราไปทำไปกินโคน เห็นอย่างนี้บันลาม
เอาแบบว่าปิ้งอัน
ลามบ่
ใส่บักเพชรเด้
เนี่ย
ตำอันนั้นหัวผักบัวผักเทียมนั่นเด้ ใส่บักเพชรใส่หัวขิงไข่เด้ปลาแล้วก็แผ่ออกแล้วแล้วเอาเครื่องใส่ในในมันพับไป
อันฮุบไว้นะ
ใส่พวกใบมะกรูดนะ
เราเห็นหยัดกุ้งคือว่า
เขาหยัดกระเพาะหมูนะเนาะ
ตัวใหญ่เลย
เออ เอาปลาเอาไข่เองเลย
ตัวน้อยนะ
เออทับไข่ลงซอยหัวเป็นไข่ลงในกระเพาะหมู
คนจีนเนี่ยนั่นนะ
หมัดไว้ แล้วไปต้ม บ่
ต้มให้มันมาอะไรนี้ป่ะนะ
มาโพกเกลือบัด
มาอยากมา
งุมไว้อืม เอาออกมาปาดปะตุ๊มันก็สีหอมห่วยเลยอะ
เข้มอยู่อุปซิว
ถ้า
ดีแซ่บมันอันโดนๆได้กินเธอหนึ่งเด้
ยังไม่
<laughs>
อืม
อืมแตงผมขนาดตัวนะ
อืมเจ็บ
อ้าวตัวได้คม คนห้ามจุดน้ำถ่วม
หนักอันนี้เห็น เขาค่ะ
ผักเก่าบ่
บ่เขาเขามาหลักค่ะ
หมูปิ้งดำคือหรือเลย แซ่บไหม
เดี๋ยวมันเห็นมันได้จ้ะ
ไม่เห็นเลย
อืม พอดี
แม่บาป พันธวิตวัด
พอชุมเฮาต่ำอันนี้ใช่คือหมูกระป๋องมันเนาะมันหอมๆ
เนาะ ผักของผ้า
ต้องต้องเตะ
เปิดที่
บ่มันหอมมาผักบัว
อืม
เอาไปใส่สมขี้หม่นเลย
อืม
ป้าแม่กินลงทางลมมันเรียกว่าเลิก
ชมมันก็แซ่บบ่ สมมงเหรอ
อืม
ต้นสมมงอ่อนเนาะ
อยากไปบริเก็บมาแม่จะเตือ
ง่ายลอยนะ เมื่อเก็บเต็มกำหน้าปลาเลยนักหัวอาหารเริ่มอีกแล้วโอ้ย
หนวดเทียงยังเกิดก็ไหม
ในนวลต้นกุ้งน่ะ
อืม แต่เก่าไม่จะเก็บอะไรนะแกงกบแกงป่า
มันจบจัดเลย
อืม
อยู่ไทยเขาขายเลย
ใบนะสมพอดีคือมันแบบมาใส่กิน
ชั่วโมงอ่ะ
มันอยากเป็นยาง เป็นบริษัทแข็งเค็ม การใส่ลานคือต้มกบมันเลือก
ใส่คนพกตำป่า
เขาไม่สมมาเรียนใส่อยู่แก่เถอะ
นั่นเลย มาแล้ว ส่วนเราหรือข้างหลัง
ถ้าก็กินข้าวเบิ่งหนังพี่น้องข้างหลังซ้อนมีโทรทัศน์
คือแต่ไม่กูหมักมันคือ
มันจะขึ้น ขึ้น
ไม่เอาสักว่าแนว
บ่อยากฆ่าอันนั้นมันกลายพันธุ์ให้หรอ
อ่อนอยู่ขึ้นแล้ว
เพื่อนมาอย่างกระถาไม่ได้ชื่อแนวใหม่เนาะบ่ให้ไว้แนว
เขาตัดพันธุ์
ชื่อช่องมันเอา
มันก็อยากงัวหลบคือกัน
เอาไป
เจ็บบาท ก็คือเก้าไข่เอฟ
มาสอนนะคะ
บท
พยายามมื้อแลงกินข้าวแซ่บแซ่บ
แล้วไม่รู้ว่า
อ๋อมันตัก กินบอกคือ
กินข้าวน้ำแรงทุกคน
เนี่ย
น้ำมันเท่าเลยอ่ะ
เซ็ตปืน
ยามนั้นยามมื้อเช้าตื่นนอนมาอยากได้ดู <laughs> เฮาตื่นยามใดก็แม่นเฮาหิวโลด
โอ้โหอ่ะ โอ้สวยอ่ะ
อืม ส่วนเป็นบุกิ
คัก คักจังเขาติอ่ะ
เจ๊ไปเขาจับผมมา
ผมในปาก
พอไม่ได้จะมาสอน
กำลังเบิ่งหนังสองวันพาเด็กนางไอ
กำลังมัน
แล้วบัตรติตามแล้วมันยังมาสอนมัน
นู่นไปใต้จะผมมาซอยมั้ย
นะมีแต่คนว่า
เนาะตะกี้เพิ่นมาเนาะ
เบิ่งแล้วโหฉันร้อนอยู่แล้ว
สั้นมันก็บ่มียามให้เขาเฮ็ดแต่ว่า
หนังเลย
อืมพอมาเมียนหัวจะเพิ่นมา
พ่อมันมาซอย เอ้า
อืม
กำลังเสีย
คือบ่เจ้เจ้คือมอยนี่
ชาวบ้านเนี่ยเบิ่งมวย
สบุญเบิ่งหนังแล้ว
ยังมัน
แล้วผักอะบ่เชื่อ
มีดบอก
มีเคาะ ไอ้งอนโต
นะ
อืมอีพ่อน่ะผักจนเฮาอยากเบิ่ง
ลงไปครับ อืมสุด
ไปเมียไปเบิ่งร้านบักทึก
ฮะ
สบายดีเจ้าเอ้ย
ในทางขึ้นเหรอวะ
ขออะไรเชี่ยวอยู่เขา
โอ้ก็เคยเห็นว่ะเบิ่งเออทึก
มาส่งเลยของแรงเหรอ
นี่ฮะ ครับ คือเขามันส่งกระเบื้องมายังมาให้เส้นเด้เอาสวยเอายังมา
อืมอืมอืม
อืม
เดี๋ยวเป็นเจ้าของ นั่นนะ
บอลชุมเจ้าไปเนี่ย
เอาหั่นนะบ่หั่นเพิ่นนะโอ้
เป็นเจ้าของร้าน
หันเปิดใหม่นะ
ทำเอ็มเคกับ ทำงานได้เอาเอาแบบใดอะ
อืม
ซอยแบบอันเช่นมัน ไม่ระแนงประตูหัวกับเฮ็ดบ่เฮ็ดมันเหรอ ช่างได้เหรอเสียจังแม็ดจังแม็ดเออ
อืม
เขารวยไปแล้วพวกมาก่อนคือเขาจะแหกนะ
แต่เขาบอกว่า หันหันอยากแพงแต่ว่าหัวมันอีบ่
จบแล้ว
อือหือ
จึงจำเล็กน้อยเล็กบางจ้ะ
อืม
ไอ้สองจุดสองจุดสี่สองจุดแปด พอสองคูณ
แล้ว เราเสียอะไรก็ต้องเห็นอย่างหลวง
เฮ้ย
สองคูณสองจุดสี่
กับอันพักสูงเหรอ
จุดสองเหมือนจุดสี่จุดสอง จุดหนึ่งจุดสอง
เขาชื่ออะไรแต่หนังบ่
จุดศูนย์น่ะบางแห้ง
นั่นตะนางเลย
อ๋อ
อันนี้เชื่อมนั่นทะลุนะ
เนี่ยได้มาแต่นางเพิ่นนะ สั่งพร้อมบ่
ช่างเพาะ เจ็ดมัดเหล่าไม่ได้มั้ง
มาจากแม่นะ
จัก เนาะมันเลยจักแม็ดละ
ก็ได้เอาแมทไป พอดีบ่
ช่วงนั้นเม็ดห้าสิบความยาวจากจังแม็ด
เอาว่าที่แม่ทางอีลอยเนาะบ่แม่นบ่
มันเราใจโค้ง
คิดไหม
อ๋อเบิด
ทางหลังมันช่องแมทบอก
นะของเรา
เออช่องก็
ลองแนบว่า
บ่ หลังของอัปรีเลย
บ่อันนี้แล้ว
ก็อย่าไปพูดแล้ว
สุดบ่
เพราะว่าบ่สู้ขัดว่าเกาะละสิบเมตร
เออมื้อน่ะเขาเอาเงินให้เจ้าอยู่
นั่นเหรอ
เงินขายหมักแตง
เออเออ
เอาเลย
อัน
มันเท่าฮะ
อันน่ะ อันแววมาเอาอ่อนนั่นก็อยากได้
มันไปได้แล้ว
เอ้า
เพิ่นมาเลย
นะฮะเฮ็ด
จะบอกเขาแล้วเขาให้มาก่อน
ตามไปแล้วเห็นว่ะ
อืมพวกมันเขาบ่มีบัตรเด้อ
อืม
มี
มันบ่
อืมคือว่าเอาแววก็มี
มันอยู่บ่อนอีคุณ
มันมีอย่างงานเขาเลยมา
ที่ไหนอะ
อืมอืม
จอด จอดหากัน ไปอยู่เฮิงกันนั่นแหละ สมมุติว่าไผขายยาก็อยากไปอยู่ใกล้กัน มันทำงานกลางคืนบ่แม่นเด้
อืม
นอนกลางเว้นมันเมื่อยเนี่ยทำงานกลางคืน
โดนกินเท่านั้นแซ่บๆเนาะผัว
มันบ่ได้คืออันเขานอนกลางคืน
ก้อยกุ้ง มื้อนั้นกินบ่อิ่ม กินสุดท้ายมื้อสองสามคำ
ท้องคนนั้นเคย
ถ้านอนกับหมองถ้านอนบ่อนมีห้องเช่ามันสิไคกว่า
นอนยามกลางเว้นแล้วพีมันอารมณ์แล้ววะ ทำเบิดมือเบิดเว้น แต่มันบอกมันเหนื่อยแล้ววะมันบ่ได้พักคือกันมันบ่ได้พัก
อืมแข็งอย่างไร เดี๋ยวกัดเอากัด
นอนกับหมองเถื่อสิได้นอน เขาใช้งานเจ้าอีก
อืม
เขาต้องมาไปเฮ็ดงานหน่อยเด้
คือว่าเฮ็ดนำกันกับไผดอกว่า
เอาเราก็มีเวลาเลิกเนาะ
เออว่าพันยาอยู่อะบัดแล้วยังมันว่า
หยุดก็บ่ได้หยุด มันอยู่ใกล้กัน
ตื่นก่อน
อยู่แบบอยู่นำกัน
ตื่นก่อนเวลาอีก คือห่างจากโคมนี่แหละ
สามโมงแลงเปิดแม่นบ่ ตีหนึ่งตีสองน่ะปิด นอนเลยเพราะว่าฮอดแปดโมงเช้าจังเฮ็ด จังอันนั้น โอ้ย ลูกแม่มแต่หกโมงเฮ็ดกินให้ลูกเขาอีก ไปโรงเรียน
แล้วมัน
อืม
เรื่องงานเนาะ
บ่ได้นอน จักหน่อยก็ ไปเฮ็ดผักเฮ็ดหญ้าอีกค่ำคือเก่าเปิดงานเลยบ่ได้นอนอันวานเฮ็ดเฮ็ดกลางคืน นี่เขาเฮ็ดกลางเว้นนอนกลางคืน
ต้องห้ามว่า
คันห้องเช้าเฮามาวิทย์ละวิทย์นี่เด้
อืม
อันนอนกับหมองเอาโกยพอแล้ว
ผู้ตัวนี้คือบ่เห็นเลยลุง
ไป
ผู้ผมสั่นนะ ผู้เสียชีวิตนะผู้ผู้ผมสั่นคือบ่เห็นเลย
กูว่าบ่
บ่ ผู้เราเป็นนั่น เฮ็ดเฮ็ดการในศาลนะเด้ผู้ตัดสินในศาลสูง สูงสุดของประเทศไทย
บ่ก็หูว่ะ
อืมดูหมักอากาศนะเอ้า
ตัดผมคือผู้ชายนั่น บ่เห็นอะไรเลยคือบ่ได้ขาวเราโซ่เลย
จะเป็นแย่
เป็นเจ้า
ตัวตัวซอยนะคะแน่นะบ่ได้แย่แห้งตัวซอย
ไอ้เนี่ยบ่
เจ็บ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 เยอะ
ชิมบ่ มันมันมันบ่
ยังบ่ทอประกาศคลองมันมันแซ่บอยู่ทางบ้านเฮานะ
มันแย่ฮะ
คันอยู่คลองนะปัดเจ็ดโลด
ชิมันเจ็บแต่ทางเลย
เบิดแล้วบ่นั่นน่ะ
อืมอันใด
อืม
อืม
มีทำนั่นเลย
เออ
จอดได้จำนี้
ปานนั้นว่ะ
ถ่ายคลิปไม่ลงรีบแล้ว
อรุณน่ะเก็บเอาแต่อันตัวใหญ่เนาะ
อืมบ่เหลือเขาเก็บมาเบิดค่ะ โอ้เสียดายเด้
หมูข่านใส่ผีเลยเนาะ
หมูก็ใส่น้ำอยู่ดิเพิ่นจับกัน
ก็ว่าบ่อยากเอาตัวน้อย
เขาดูหลังๆเพิ่นบ่เอาเขาเก็บใส่บ่ใส่ค่ะ เขาอย่ามันบ่พออู
ตะคิวไล่เหรอตะกี้แต่ยังหน่อย ต้องลอกกันแล้วก็
แซ่บพี่น้องแฮ่งกินแล้วแฮ่งก็แซ่บไปหนานะโอเคจ้า คลิปนี้ก็คือสิลาก่อนเด้อขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจสวันเด้อเนาะไปแล้วสบายด
กินยำแรงเลยข้าว สบายดีจ้า
ี พ้อกันคลิปหน้าจ้า แซ่บแซ่บ